สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ เราจะจัดการเงินในยุคโควิดอย่างไร เพราะว่าในพระคัมภีร์1ทิโมธีบทที่6ข้อที่10ได้กล่าวไว้ว่า การรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด พี่น้องครับ การรักเงิน ให้ความสำคัญกับเงิน เกินควรนั้น มันจะเป็นรากเหง้าของความชั่วจริงๆแต่เราจำเป็นจะต้องมีเงิน เราจำเป็นจะต้องมี ทรัพย์สินเงินเพื่อดำเนินชีวิตใช้ในชีวิตประจำวันดูแลครอบครัว แบ่งปันให้กับผู้อื่นหรือทำงานเพื่อพระองค์ ก็ใช้ประโยชน์จากการเงินแต่เราต้องรู้ว่า เราจะใช้จัดการเงินอย่างไร ในการ ดำรงชีวิตอยู่ แล้วยิ่งปัจจุบันนี้ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ เราต้องจัดการเงิน ให้ได้AMENไหมครับ กุญแจที่จะนำไปสู่การจัดงานเงินที่ดีนะครับบริหารการเงินที่ดี เราต้องได้รับการช่วยเหลือขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า เพราะพระเจ้ามีเป้าหมายให้กับเราเป็นเป้าหมายที่ดีเป็นเป้าหมายที่มีสวัสดิภาพ มีเป้าหมายให้มีความมั่นคงทางการเงิน แม้ปัจจุบันนี้ เราจะมีภาวะ ในการเงินฝืดเคืองก็ตาม เราจะบริหารการเงินอย่างไรที่เราจะอยู่รอดจากวิกฤตนี้ไปเพราะเราไม่รู้ว่าวิกฤตนี้มันจะไปอีกนานแค่ไหน เราจะบริหารการเงินอย่างไรวันนี้ผมมีแนวทางมาบอกพี่น้องครับ ข้อแรกคือ เรามีรายได้เรามีรายจ่ายเพราะฉะนั้นเราต้องจัดทำ บัญชีหรืองบประมาณ รายได้รายจ่ายไว้ รายได้เรามีมาเท่าไหร่ ที่แน่นอนรายจ่ายที่เรามีอยู่ที่แน่นอนเท่าไหร่ ในแต่ละเดือน ในแต่ละเดือน แล้วทำยังไงครับเราต้องจัดสรรเรียกว่าทำบัญชีหรืองบประมาณ การรับการจ่ายให้ดีนะครับ เราเขียนออกมาเลยครับว่าเรารับเท่าไหร่ รายจ่ายเราฟิกคอร์สเท่าไหร่ในแต่ละเดือนแล้ว พี่น้องครับ เราจะได้รู้ว่า เราควรจะใช้จ่ายได้แค่ไหน นะครับ ข้อที่2คือเราต้องควรใช้จ่ายให้ต่ำกว่า รายรับ ที่เราได้รับอย่าใช้จ่าย มากเกินกว่าที่เราได้รับมาเราต้องใช้สติปัญญาอย่าใช้อารมณ์ความต้องการว่าอยากได้มันก็เลยกลายทำให้เรากลายเป็นคนที่มีหนี้สิน นะครับเมื่อเราใช้จ่ายมากกว่ารายรับทำให้เรามีหนี้สิน เราจะทำยังไง กุญแจสำคัญคือต้องประหยัด ในยุคนี้เป็นยุคที่ประหยัดนะครับต้องพยายามให้ รายจ่าย ต่ำกว่ารายได้ให้มากที่สุดนะครับนั่นเป็นพื้นฐานของการจัดการด้านการเงินถ้าตราบใดเราใช้จ่าย เกินหรือมากกว่ารายรับที่เรามา นั่นคือหนี้สิน ถ้าเราใช้จ่ายต่ำกว่านะครับเราก็ยังสามารถที่จะเก็บออมในพระคัมภีร์บอกว่าเก็บออมทีละเล็กละน้อยได้นะครับเก็บออมทีละเล็กละน้อยในสุภาษิตบทที่13ข้อที่11บอกไว้ว่าทรัพย์สมบัติที่ได้มาเร็วจะร่อยหรอหมดไปแต่คนที่เก็บเล็กผสมน้อยจะมีมากขึ้นเห็นไหมครับ เราหลีกเลี่ยงการที่จะใช้จ่ายมากกว่า รายรับแล้วทำให้เราได้มีการเก็บออมบ้างเก็บออม เล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่เก็บเก็บออมเล็กน้อยเพื่อจะไว้ใช้ในยามที่จำเป็นใช้ในยามฉุกเฉินนะครับเก็บออมถ้าเรารู้ว่าอาจจะเก็บเองไม่ได้อาจจะใช้ในกรณีที่ว่า ในแบบที่ว่าซื้อประกันไว้เป็นการเก็บออมไว้นะครับมันมีหลายแบบครับที่เราจะต้องเก็บออมได้มีหลายอย่างที่เราสามารถที่จะเก็บออมได้ พี่น้องครับการเก็บออมไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเช่นเราเจ็บป่วย เราไม่มีงานทำเราขาดรายได้ อย่างน้อยๆเราก็มีเงินเก็บออมไว้เนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้จ่ายได้ นะครับ ซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็ได้นะครับซื้อประกันสุขภาพในยามเจ็บป่วยเราจะได้ไม่ต้องเอาเงินที่เป็นรายรับของเราเนี่ยไปใช้จ่ายเอเมนไหมครับ แล้ววิธีสุดท้ายคือ วางใจในพระเจ้ามอบทุกอย่างไว้กับพระเจ้าเอเมนไหมครับเพราะว่าพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะให้ พระพรแก่คนที่วางใจในพระเจ้า นะครับ ในฐานะที่ ผมพี่น้องเป็นคริสเตียนเป็นผู้เชื่อในพระเจ้า พระเจ้าให้สติปัญญาเรามาในการบริหารจัดการการเงินในยุคโควิดนี้ด้วยนะครับเราต้องใช้เงิน จัดการเงินอย่างระมัดระวัง ใช้เงิน ในแบบอย่างที่พระวจนะบอกมีหลายข้อครับมีหลายบทครับที่พระวจนะบอกเกี่ยวกับเรื่องการเงินไว้ เพราะว่าพระองค์ต้องการให้เรานั้นมีความมั่นคงในการเงิน มีความมั่นคงในด้านฝ่ายจิตวิญญาณ ในด้านฝ่ายจิตวิญญาณเราต้องพึ่งพาพระองค์ เราต้องพึ่งพาพระองค์ด้วยการอธิษฐาน เรามีความทุกข์ยากลำบากยังไงเราอธิษฐานกับพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงรักเราห่วงใยเราพระองค์สัญญาว่าจะจัดเตรียมแผนงานที่ดีไว้สำหรับเราอยู่เสมอเอเมนไหมครับ ผมอยากฝากข้อพระคัมภีร์มัทธิวบทที่6ข้อ33ไว้ว่าเราจงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้ สิ่งต่างๆที่เราขาดอยู่พระองค์จะทรงเพิ่มเติมให้กับเรา พระองค์จะให้เราทุกสิ่งที่เราต้องการ เอเมนไหมครับแต่ขอให้เราบริหารจัดการการเงินในยุคโควิดนี้อย่างระมัดระวังอย่างรอบคอบแล้วอย่างตามพระวจนะ พระวจนะว่ายังไงให้เราไปอ่านในพระคำที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินต่างๆแล้วเราจะรอดปลอดภัยไปด้วยกันในยุคโควิดนี้ซึ่งเป็นยุคที่ มีการทดสอบทดลองต่างๆมากมายผู้ที่อดทนได้ก็จะรอดได้เอเมนไหมครับเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเราอย่าก่อหนี้สินเราต้องทำงบประมาณเราต้อง รู้จักใช้จ่ายให้พอดีกับรายรับหรือใช้จ่ายให้มีเงินออมไว้บ้างนะครับพี่น้องครับไว้ในยามฉุกเฉินที่เราจะทำและที่สุดท้ายคือ วางใจแล้วมอบทุกสิ่งไว้กับพระเจ้าที่สำคัญที่สุดคือผมอยากจะ หนุนใจพี่น้อง แม้ว่าเราไม่ได้มานมัสการ ที่คริสตจักรแม้ว่าเราไม่ได้มาพบกับศิษยาภิบาลแม้ว่าเราไม่ได้พบกับพี่น้อง พี่น้องครับเรามีรายได้ อย่าลืมที่จะมอบบางสิ่งให้กับพระเจ้านั่นคือ10ลด ที่พระองค์ทรงสัญญาว่า ถ้าเราให้10ลดพระองค์ 10% พระองค์จะมอบพระพรให้กับเรา อย่าลืมตรงนี้ที่สำคัญบางคนลืมไม่มาคริสตจักรก็ลืมไม่ให้พระพร ไม่ให้10ลดกับพระเจ้า อันนี้สำคัญนะครับเมื่อเราให้เราจะได้รับกลับมาอย่างยัดสั่นแน่นพูนล้นอย่างเต็มทนานเอเมนนะครับวันนี้ การเงินที่ดี คือการเงินที่มั่นคง คือการเงินที่เรารู้จักใช้มันอย่าให้เงินมาใช้เราเราต้องใช้เงินเพราะว่าถ้าเราให้เงินมาใช้เราเมื่อไหร่ มันเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งปวงเอเมนนะครับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้ผ่านในสิ่งต่างๆให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันพร้อมกันอย่าลืมอธิษฐานอย่าลืมพึ่งพาพระเจ้าอย่าลืมวางใจพระเจ้าและมอบทุกสิ่งนั้น วางไว้กับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ